สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม NaiUndead นะครับ วันนี้พี่เดชก็อยู่กับเกม Ragnarok Online by Gravity เป็น Ragnarok บน PC บนคอมพิวเตอร์นะครับ ในเซิร์ฟไทยเราอยู่กันในเซิร์ฟ Chaos นั่นเอง ในคลิปนี้จะมาอัปเดตกิจกรรมใหญ่ยักษ์ล่าสุดที่เพิ่งประกาศออกมาวันนี้เลย ก็ยิ่งใหญ่มากคิดว่ามาช่วยเป็นกระบอกเสียงอีกทางหนึ่งนะครับในการกระจายข่าวให้ผู้เล่นทุกๆคนที่รักในเกม Ragnarok PC ได้ทราบกัน และก็ร่วมยินดีกับกิจกรรมนี้ด้วยที่มาช่วยทั้งผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเดิมเรียกว่าทั่วถึงสุดๆเลยนะครับ เป็นกิจกรรมอะไรไปดูกัน เราก็มาที่เว็บ ro.gnjoy.in.th official นะครับ จะเห็นเลยครับ กิจกรรมฉลองครบรอบ 1 ปีรับรางวัลฟรีแบบก้าวกระโดด 2021 Jumping Event นะครับ กิจกรรมนี้ถ้าสรุปง่ายๆ คือกิจกรรมแจกตัวละคร High Class Level 99 Job 70 เลือกอาชีพได้ในอาชีพปกตินะครับ ยกเว้นตัวละครอาชีพพิเศษ ให้ 1 ตัวต่อ 1 ID นะครับ แล้วก็เลือกได้ว่าจะอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนเซิร์ฟเวอร์เดียวเท่านั้นนะครับ แถมยังจะสามารถรับคอร์สฟ้าได้ด้วยแถมอีกด้วยซ้ำ ดังนั้นเรียกว่าได้ตัวละครมาก็เตรียมตัวไปเปลี่ยนคลาสเป็นคลาส 3 เล่นต่อกันได้เลย ไม่ต้องมาเก็บเลเวลปั้นตัวละครใหม่กันเอง แถมมีคอร์สฟ้าใช้ด้วย ครั้งนี้ก็เรียกว่าเป็นคอร์สฟ้ารอบ 3 แล้วนะครับ แถมสบายอลังการกว่าเดิมด้วย จริงๆ หลักๆ คือแค่นี้ ทีนี้ในรายละเอียดว่าจะต้องทำยังไงในการจะรับตัวละครตัวนี้ได้เนี่ย ก็พี่เดชจะอธิบายให้ต่อนะครับ มากดที่ร่วมกิจกรรมตรงนี้นะครับ ไปดูหน้ารายละเอียดกัน เข้ามาที่หน้ากิจกรรมกันแล้วนะครับ กิจกรรมนี้มีช่วงให้ลงทะเบียนประมาณ 2 อาทิตย์ครึ่งนะครับ แล้วก็มีช่วงกิจกรรมอีกเดือนหนึ่ง ดังนั้นใครสนใจนะครับ อยากได้ตัวละครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเดิมนะครับ ก็ได้ทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็มาดูกันตรงนี้ครับ ที่ปุ่มแรกจาก 4 ปุ่มนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร พี่เดชสรุปให้เลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 23 พฤษภาคมนะครับ ให้รีบมาลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมก่อนนะครับ โดยการมาที่หน้านี้ แล้วก็ล็อกอินตรงนี้ครับ กดล็อกอิน จะแสดงขึ้นมามีให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เลือก ID นะครับ เราก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการจะใช้สิทธิ์การสร้างตัวละครใหม่ตัวนี้ได้เซิร์ฟเวอร์หนึ่งและก็เลือก ID ที่จะรับสิทธิ์นะครับ ทีละ 1 ID แล้วก็กดรับสิทธิ์ลงทะเบียน ดังนั้นแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการลงทะเบียนแล้วนะครับ ในกรณีที่ใน Account GNjoy เรามีหลาย ID เราก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้ทุก ID เลย แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ต่างกันได้แล้วแต่นะครับ เพียงแต่ว่า 1 ID จะสามารถได้แค่ 1 ตัวละครและเลือกให้อยู่ได้ในเซิร์ฟเวอร์ใดเซิร์ฟเวอร์หนึ่งอันเดียวเท่านั้นนะครับ ดังนั้นก็ลงทะเบียนกันได้นะครับ เมื่อถึงวันที่ 27 พฤษภาคม นะครับ ก็เตรียมตัวที่จะเริ่มกิจกรรม สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือสร้างตัวละครนะครับ พี่เดชแนะนำให้สร้างตัวละครในวันที่ 27 อย่าเพิ่งสร้างตัวละครตอนนี้นะครับ เพราะจะไม่ได้ของแจกอีกอย่างหนึ่ง ให้สร้างวันที่ 27 เราจะต้องกดรับของจากโรเด็กก่อนนะครับ ของไอเทมตัวนี้จะชื่อว่า Jumping Event Anniversary Ticket ส่งไปให้ในโรเด็กของเซิร์ฟเวอร์ที่เราลงทะเบียนไว้ ดังนั้นเลือกเซิร์ฟเวอร์ให้ถูก เราก็เอาตัวละครสร้างใหม่ของเราเนี่ยไปรับไอตัว ticket ตัวนี้ แล้วก็ไปคุยกับ NPC เปลี่ยนอาชีพที่ Isloot เป็น NPC พิเศษ เขาจะให้เราเปลี่ยนอาชีพเป็น High Class ได้เลยที่เราเลือกจาก 12 สายอาชีพหลักนะครับ โดยจะได้เลเวล 99 job 70 ก็คือเตรียมตัวเปลี่ยนเป็นคลาส3ได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ จะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสายนินจา สายปืน สายเทควันโด โซลิงเกอร์ อะไรพวกนั้นได้นะครับ อันนี้คือยกเว้นไม่ได้นะ หลังจากนั้นตัวละครนั้นก็จะสามารถไปรับสิ่งที่เรียกว่า jumping box ได้นะครับ ก็เรียกว่าได้กันหลายต่อนะครับ ได้อัพเลเวลกันด่วนรวดเร็วแล้วเนี่ย ก็ยังมารับของแจกเพิ่มได้อีกนะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยจะเริ่มรับได้ตั้งแต่วันที่ 27 ไปจนถึง 24 มิถุนาก็ประมาณเกือบๆเดือนหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเค จริงๆ กิจกรรมมันก็จะแค่นี้นะครับที่สำคัญ ดังนั้นพี่เดชก็ย้ำนะครับว่าตอนนี้รีบมาลงทะเบียนกันก่อนตัดสินใจเลยนะครับว่า ID ไหนจะสร้างตัวละครเอาไว้เซิร์ฟเวอร์ไหนดีเผื่อใครบางคนอยากเล่นหลายเซิร์ฟเวอร์ไปเล่นกับเพื่อนต่างเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างนี้นะครับถึงเวลาสร้างตัวละคร หรือใครจะสร้างตัวละครไว้เซิร์ฟเวอร์เดียวกันหมดหลายๆ ID ก็แล้วแต่เลือกเลยนะครับอย่าลืมว่า 1 ID ได้ 1 ตัวละครและเลือกได้เซิร์ฟเวอร์เดียวเท่านั้นนะครับต่อ 1 ID ทีนี้พี่เดชก็จะอธิบายเสริมว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับก็คือที่บอกว่าให้สร้างตัวละครในวันที่ 27 พฤษภาคมนะครับ อย่าเพิ่งรีบสร้างเพราะว่าในวันที่ 27 เนี่ยเราจะได้กล่อง Support Box ตัวนี้มาด้วยครับ ซึ่งในนี้จะมีคอร์สฟ้าอยู่ ถ้าเราสร้างก่อนคือเราสร้างเร็วเกินนะครับ ตัวละครที่สร้างก็จะไม่ได้ไอ้กล่องนี้ ดังนั้นก็ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งสร้างตัวละครนะครับ รอไปสร้างกันวันที่ 27 ใน Support Box เนี่ยก็มีของที่คุ้นเคยครับ ถ้าเราเกิดมาปุ๊บใช่ไหมครับ อัพเลเวลมา 99 เนี่ย เราก็ไล่รับรางวัลรัวๆเลยครับ จนรับจนเนี่ยเลเวล 80 มีคอร์สฟ้าอยู่ตรงนี้เห็นไหม แล้วก็รับเลเวล 90 ได้อีก คือรับมาได้จนถึงตรงนี้เลยนะครับ ยังไม่ทันได้ไปเก็บอะไรเลยนะครับ คือดีมากๆนะครับ ได้ไอเทมมาเพียบเลย และถ้าเราเก็บเป็นเลเวล100นะครับ อีกเลเวลเดียว เรามีหมวกลายเวิร์ดแบบใหม่นะครับ ลายเวิร์ดพิเศษมาเรียกว่า Classic Cattle Hat Box เป็นหมวกลายเวิร์ดที่มีคุณสมบัติดีกว่าลายเวิร์ดอันนี้เนี่ยแหละก็จะเป็นของเลเวล100ที่อ่ะขยันนะครับ สร้างเสร็จเก็บเลเวลสักเลเวลหนึ่งแค่นี้แล้วรับหมวกอันนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ เก็บไว้แล้วว่างๆจะมาเล่นเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือของแจกสำคัญนะครับ ว่าทำไมถึงสร้างตัวละครวันที่ 27 พฤษภานะ อย่าเพิ่งรีบสร้าง และ Jumping Box ที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับว่าเป็นรางวัลชั้น 2 ของตัวละครที่ร่วมกิจกรรมเนี่ยที่เกมจะแจกให้นะครับ ในนั้นมันมีอะไรที่พี่เดว่าน่าสนใจก็คือเนี่ยครับใบการันตีบวก 7 อาวุธกับบวก 7 เกราะ นะครับก็มีสมุดคูณมีใบวาร์ปเมืองอะไรเนี่ยกันไปแต่ว่าพี่เดว่าเด็ดๆก็คืออันนี้ แต่กล่องนี้มันจะรับได้เมื่อเลเวล 120 เท่านั้น ดังนั้น ถ้าเรารับมาแล้วแล้วเราเลเวลไม่ถึง 120 ก็เปิดไม่ได้นะครับ และพี่เดเข้าใจว่าน่าจะอยู่แค่ช่วงกิจกรรม ดังนั้นใครเก็บเลเวลเร็วภายในเดือนเดียวนะครับถึง 120 ก็เปิดของรับของแจกแถมอันนี้เพิ่มไปได้ด้วย แค่นั้นยังไม่พอครับ ยังมีกิจกรรมเสริมอีกหลายอย่างเลยนะครับ มีอะไรกันบ้าง นะครับ ก็มีน่าจะ 4-5 กิจกรรม อันแรกก็คือมาแข่งกันเก็บเลเวล ใครติด top 10 นะครับ ได้ก่อนต้องเป็นตัวละครใหม่ที่สร้างตั้งแต่วันที่ 27 นะครับ ถึงจะร่วมกิจกรรมนี้ได้เนี่ยครับ ก็ คนที่เก็บเลเวลถึง 150 คนแรกของแต่ละเซิร์ฟเวอร์จะได้รับของรางวัลนะครับ ยกเว้นคลาสพิเศษนะครับ ได้เฉพาะคลาสที่เป็นคลาสปกติเท่านั้นนะครับ ก็เป็นของรางวัลสุดเทพเนี่ย ปีก มีใบ มีหมวกอะไรตรงนี้นะครับ ก็มาดูกันระยะเวลาเดือนเดียว ก็สำหรับคนที่เก็บเลเวลเก่งๆนะครับ เร็วๆ ก็มาชิงรางวัลนี้กันของแต่ละเซิร์ฟ กิจกรรมที่ 2 เป็นกิจกรรม 2 กับ 3 เนี่ย 2สำหรับคนที่ล็อกอินเล่นประจำ ส่วน 3สำหรับคนที่เลิกเล่นไปนานแล้วนะครับ จะกลับมาใหม่ ได้อันเดียวนะ คือถ้าเราได้ 2 เราก็จะไม่ได้ 3 ถ้าเราได้ 3 ก็จะไม่ได้ 2 แต่ก็ทั่วถึงดีนะ เรียกว่าไม่ว่าจะคนเล่นประจำหรือคนที่เลิกเล่นไปแล้ว ก็มีของแบบมาสนับสนุนของแจกกันทั่วถึง พี่เล็กก็ชื่นชมนะครับ ว่าเออเนาะอย่างนี้ก็ดี ก็คือ อย่างเราที่เล่นอยู่ประจำนะครับ เขาบอกว่า ID ที่มีประวัติการล็อกอินตั้งแต่ 10 กุมภาถึง 26 พฤษภาคมนะครับ และจะต้องเป็น ID ที่สร้างก่อนวันที่ 6 ก็คือก่อนที่จะประกาศตัวนี้นะครับ แต่ ID ที่สร้างไว้ก่อนเนี่ยแล้วมาล็อกอินเนี่ยยังล็อกอินได้นะจนถึงวันที่ 26 พฤษภาคม จะได้รับของอันนี้ของแจกก็คือ anniversary card นะครับ คุณสมบัติเจ๋งมาก เขาบอกว่ามันแลกเปลี่ยนไม่ได้ แต่เขาก็แอบกระซิบไว้ว่ามันมีเทคนิค พี่เดชขอเดานะ เอามันไปใส่ accessory ก่อน แล้วก็ค่อยแลกเปลี่ยนด้วย accessory นะ พี่เดชเดาว่าถ้ายัดการ์ดลงไปใน accessory แล้วมันก็จะแลกเปลี่ยนได้ อันนี้เดานะ แล้วก็ใบคาบอันนี้ครับ ที่จะมี buff ช่วยเพิ่ม EXP แต่คุณสมบัติอันนี้มันเป็น costume นะ มันจะมีเวลาแค่ช่วงกิจกรรมเท่านั้น หลังจากนั้นก็เป็นใบคาบ costume เก๋ๆนะครับ ก็เอาไว้ใส่เล่น อันนี้สำหรับคนที่เล่นประจำนะครับ สำหรับ คนที่กลับมาเล่นใหม่นี่ Welcome back นะครับ เลิกเล่นไปนานแล้วอ่ะจะกลับมาเล่นเพราะกิจกรรมนี้มันร้าวใจซะเหลือเกินนะครับ ไม่ได้ล็อกอินในตั้งแต่ เป็น แบบไม่มีการ login เลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาถึง 26 พฤษภานะครับ แล้วตั้งแต่วันที่ 27 เนี่ยเพิ่งจะกลับมาเล่นนะครับ เขาก็จะแจกของช่วยเลเวลนะครับ พวกพรีเมียม พวกสมุดนะครับ มีเลือดเลดิกให้ 3 ขวดอะไรแบบนี้ ภายใน 2 อาทิตย์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 27 เท่านั้นนั่นเอง นะครับ ก็อันนี้ก็มีระยะเวลากิจกรรม ก็คนที่ไม่ได้เล่นมานานนะครับ จะกลับมาเล่นก็มารับอันนี้ ดังนั้นก็เลือกได้ วันนี้เราทราบแล้วใช่ไหม ถ้าเราอยากได้เซตนี้ก็อย่าเพิ่ง login ครับ ยาวๆไปมา login 27 ทีเดียวได้เซต3 แต่ถ้าเราอยากได้เซต2 เราก็รีบ login ตั้งแต่วันนี้ได้เลยครับ เราก็จะอยู่ในเงื่อนไขนี้ได้เซต2 แต่จะต้องเป็น ID ที่สร้างไว้ก่อนแล้วนะ ID ที่มาสร้างหลังจากวันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ โอเค ส่วนกิจกรรมที่ 4 มาฉลองปีวัวซะหน่อยมาแจก costume วัวน่ารักนะครับ อันนี้ก็ไปตอบคำถามนะครับ ตอบได้เรื่อยๆ จนกว่าจะได้ของ อันนี้ชิวๆนะ ก็เชื่อว่าน่าจะได้กันทุกคนนะครับ ตอบไม่จำกัด ร่วมกิจกรรมได้ทุกตัวละครเลยอันนี้นะ ก็จะได้รับ costume ที่มี option สุดเทพนะครับ แต่ option นี้ก็จะมีแค่ในช่วงเวลากิจกรรมเท่านั้น หลังจากนั้นก็จะหายไป และกิจกรรมที่ 5 นะครับ กิจกรรมให้ re status re skill นะครับ ฟรี 1 ครั้งต่อ 1 ตัวละคร เขาบอกว่าทำได้ทุกตัวละครเลย ดังนั้นมีกี่ตัวละครไปกดรีเอาไว้เลยนะครับ เขาบอกแบบนี้ แต่มีประเด็นนิดหน่อยนะครับ ตรงหัวเนี่ยเขียนว่า re status and re skill นะครับ ตรงนี้ก็เขียนแบบนี้ แต่ตรงคำอธิบายเขียนว่า reset skill หรือ status ได้ 1 ครั้ง ซึ่งอันนี้ก็เลยยังไม่เคลียร์ว่าได้ทั้งคู่หรือว่าได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าจะมีการแก้ไขตรงนี้ให้มันชัดเจนขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็คิดง่ายๆแล้วกันอาจจะเลือกไว้สักอย่างหนึ่งว่าอยากรีอะไรนะครับ ก็เลือกสักอย่างยังไงรีฟรีก็ถือว่าเป็นของแถมที่ค่อนข้างดีนะครับ ยังไม่จบเท่านั้นนะ ยังมีกิจกรรมคูณมาช่วยกันด้วยอ่ะเสริม boost กันเข้าไปนะครับ ก็คือในช่วงกิจกรรมเดือนหนึ่งเนี่ยตั้งแต่ 27 อีกเหมือนกันเนี่ยนะก็จะมีทั้งการคูณเซิร์ฟนะครับ คูณแบบ 50 นะครับ อังคารพฤหัสคูณแบบ100 เปอร์นะครับศุกร์ถึงจันทร์อะไรแบบนี้มีหลายรอบเนี่ยรายละเอียดวันที่อยู่ตรงนี้มาดูกันได้นะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราการ drop 50%โอ้อันนี้ชอบมากนะครับ แล้วก็ลดเสีย EXP จากการตายลดลง 50% ก็เสียน้อยลงก็เป็นเรื่องดี แล้วจะมี Monster Spotlight ก็คือการเพิ่ม EXP ให้กับ Monster บางประเภท ดูจากตรงนี้ก็รู้แล้วนะว่าน่าจะเป็นมอนกึ่งมนุษย์นะครับ ในรอบนี้ก็จะได้ EXP เพิ่มขึ้นไปอีก ก็มาติดตามกันว่าจะมีตัวละครอะไรบ้างแบบไหนบ้างนะครับ ก็ เริ่มต้น 27 พฤษภาเหมือนกัน จะเรียกว่ากิจกรรม Jumping Event เนี่ยนะครับที่มีในประเทศอื่นมาก่อนแล้วเนี่ยได้มาสู่ไทยแล้วเป็นครั้งแรกก็น่าตื่นเต้นมากๆนะครับก็เหมาะมากจริงๆนะสำหรับคนที่จะมาเริ่มเล่นใหม่ คนที่จะกลับมาเล่นนะครับจะแบบไหนหรือคนที่เล่นอยู่แล้วอยากจะสร้างตัวละครอื่นอย่างพี่เดชเองก็มีไอเดียอยากจะได้ตัวละครหลายตัวเลยนะครับแต่ว่าไม่มีเวลาจะปั้นก็เนี่ยแหละเป็นโอกาสละเราจะได้สร้างตัวละครมาซับมาเสริมตัวละครหลักของเราได้นะครับซึ่งพี่เดชเองเนี่ยก็ยินดีมากๆนะครับแล้วก็ยินดีกับการครบรอบ1ปีของ Ragnarok Gravity ด้วยเราก็ยังคงอยู่กับ Ragnarok PC นะครับแล้วก็รอวันที่คลาส 4 จะมานะ พี่เดชจะคาดการณ์ว่า เห็นว่าอย่างในเซิร์ฟ ไม่แน่ใจว่าเกาหลีหรือญี่ปุ่นเนี่ยเขามีคลาส 4 ใช่ไหมครับแล้วน่าจะเป็นเกาหลีแล้วทราบว่าเขาก็มีกิจกรรมลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับที่แบบว่าให้ตัวละครเลเวลสูงๆเลยนะไม่แน่ใจว่า175หรือว่า180อะไรแบบนี้นะครับแบบว่าให้ไปเก็บอีกหน่อยแล้วก็เตรียมเปลี่ยนคลาส 4 ได้อะพี่เดชก็รู้สึกว่ากิจกรรม jumping เนี่ยที่เมืองไทยก็เกิดขึ้นมาลักษณะคล้ายกันเหมือนกันนะครับดังนั้นในอนาคตนะคิดว่าถ้าคลาส 4 มาถึงวันนั้นเราก็น่าจะมีกิจกรรม jumping นะครับในลักษณะนี้กลับมาอีกนะอันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ก็จะได้ช่วยให้ในตอนนั้นเนี่ยคนที่มาเล่นใหม่มีโอกาสจะได้สัมผัสคลาส 4 ได้นะเหมือนอย่างปัจจุบันตอนนี้ไงที่เราเล่นคลาส 3 กันใช่ไหมครับคนเล่นใหม่แบบก็ได้กิจกรรม jumping เนี่ยช่วยเปิดโอกาสให้ได้สัมผัสคลาส 3 ได้ง่ายได้เร็วขึ้นนะครับทำให้คนเนี่ยเข้าถึงเกม Ragnarok PC ได้มากขึ้น ก็เชิญชวนนะครับเพื่อนๆมาเล่น Ragnarok PC กันเนาะ อัปเดตข่าวอีก 2 เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของ Calendar ไอตัว Daily Login นะครับ Daily Login ของเดือนนี้ก็มาแล้วนะเจนี้ก็มาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตารางก็ประมาณนี้โดยที่มีเลือดเลดิกเป็นรางวัลวันที่ 20 2 ขวดก็ประมาณนี้นะครับ และก็อีกข่าวหนึ่งก็คือการรวมเซิร์ฟโอดินเข้าสู่เซิร์ฟไอริสก็จะทำให้เซิร์ฟหลักของ Ragnarok เนี่ยเหลือแค่ Chaos Thor Iris 3 เซิร์ฟหลักนะครับดังนั้นชาวโอดินเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกำหนดการหรือว่าสิ่งที่จะต้องทำจากหน้าเว็บ Official ด้วยแล้วกันนะครับก็ขอมาสื่อสารอัปเดตข่าวประมาณนี้ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ